ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเซนวรัญญาคุณิสอนนะคะ ตอนนี้ติดปีกกับการบินไทยค่ะ เรารู้สึกว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วตอนที่ขึ้นเครื่องบินกับคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเป็นแบบเนี้ย ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่าพี่แอร์แบบสวยมาก มีบุคลิกภาพที่ดี แล้วเราก็อยากเป็นแบบเขา ก็เลยมีความใฝ่ฝันที่อยากเป็นแอร์ค่ะ ปัญหาก่อนมาเรียนรู้สึกว่าเราเป็นคนมีความมั่นใจนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามั่นใจอะเป็นสิ่งที่กรรมการแบบว่าต้องการไหมมันมากไปไหมหรือมันน้อยไปไหมใช่ก็เลยตัดสินใจ search Google แล้วก็ขึ้นครูฝ้ายมาแล้วก็รู้สึกว่าครูคนนี้แหละจะทำให้เราติดปีกได้ก็เลยเรียกมาปรึกษาครูฝ้ายมา pre-screen ค่ะสนุกค่ะในคลาส joy มากเพื่อนๆน่ารักมากแบบรู้สึกว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนอะเราสังเกตเห็นตัวเองว่ามันมีความพัฒนาแบบไปในทางที่ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจขึ้นเยอะกว่าตอนแรกมากๆดีใจมากแบบโทรหาคุณพ่อคุณแม่แบบโทรหาบอกทุกคนเลยว่าแบบได้เป็นแอร์แล้วติดปีกแล้วแต่ว่าก็ยังดีใจไม่สุดเพราะว่าการบินไทยก็คือแบบมันจะค่อยๆทีละด่านทีละด่านใช่ก็ลุ้นทุกด่านเลยใช่ก็อยากขอบคุณครูฝ้ายค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้ครูฝ้ายช่วยอะเราก็ไม่รู้ว่าความฝันเราอะมันจะมาไวขนาดนี้ใช่ก็อยากขอบคุณครูฝ้ายมากๆที่ช่วยแชร์แบบเทคนิคดีๆคอยดูบุคลิกภาพให้เราดูว่าจุดเด่นจุดด้อยของเราต้องปรับแก้ตรงไหนค่ะค่ะรู้สึกว่าการสมัครแอร์ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายถ้าแบบเราเตรียมความพร้อมตัวเองมาดีๆค่ะมีความมั่นใจอะไรเงี้ยก็คิดว่าทุกคนแบบติดปีกได้แน่นอนใช่